ก่อนเข้า
เม้นก่อนเข้านอน
กดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 500,000 sub ไปด้วยกัน มาแล้วค่ะ ไม่มีโปรเจกต์อีกต่อไป เพราะตอนนี้
ยังไงคะ
JASP.ER Official
เออ
ปล่อยเพลงมาใหม่ครับ
ดองดองดอง
J JASPER
เจเจเปอร์โอเคดอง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 
เหมือนกันแต่ว่า JASPER แบบมันจะมีจุดตรง ER
ซึ่งอันนี้เดาว่ามาจากชื่อของแต่ละคนบวกกับ ER ที่แปลว่าขั้นกว่าปะ
น่าจะหรือเปล่า
ER มันคือแบบว่าแบบ fast fast
เออใช่ไหม
เออเออเอออะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆ J เนี่ยคือดัง A
A อ
ก็บูม
ู
S ก็เพิร์ดส่วน P นี่แหละ
พีก็ภูวินไงภูวินไม่ต้องมาภูวินอยู่ในใจปอนอยู่แล้ว
อันนี้อ่านชื่อแบบสาววายอ่ะเอาดีๆชื่อย่อมาจากอะไรบ้าง
JASPER ก็ จุงอู ซานต้าปอน
อ่าปอนเออ
ปอน คือตอนแรกอะปล่อยมาเป็นแค่ Take It Off
อืม
แต่พอมีชื่อไทยมาด้วยเพลงถอดอ่ะ
อุ้ยถอด
ปีที่แล้วยังไม่พอใช่ปะยังไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวแบบไม้เรียวแม่จะฟาดนะถ้าวันนี้น้องปอนแบบโปอ่ะ
อืม
กำไว้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า JASPER เพลงถอดจะเป็นยังไง
ได้ค่ะ
โอ้ยเหมือนแบบ ไปทำงานแล้วไปช่างวะ แป๊บนึงขออยู่ก่อน ให้มูดเหมือนอะไร อย่าจิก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  ป้า take it off
เออ เหมือนจะไปทำอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะ โอ้โห ลีนแล้วแบบสุดๆแล้วตอนเนี้ย
เสียง อุ๊ย
โอ้
อ่ะนี่
ตุ๊กตาบาย
ถอดเลยไหมถอดเลยไหม ถอดใจ
โอ้โห
เห็นไหมผมแล้วถอดเลยไหม
เออ
เขาเล่นกับสูตร อ้ายหล่อมาก
โอ้
พี่ปอน โอ้โห
โอ้โห โอ้
เฮ้ย
ไฮโซมากอ่ะ โอ้
ถอดเลยไหม
ปล่อยเพลงรัวมากเลยนะ อืม
เสียงสูงมาก
ว้าว Take it take it off take it take it off
มีเป็นหุ่นในนี้ด้วย <laughs> หุ่นบริการ
take it off
ว้ายกามขาวกามขาว ชอบค่ะ <laughs> เบรกแดนว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย เหมือนเป็นเสียงแบบไวโอลินอ่ะ
เออ
เตะไปเลยพุ่ง โอ้ โอ้
เหมือนพวกแบบวิดีโออ่ะ
ถูก ดนตรีแบบ
Take it take it off มันจะเป็นต้องซ่อน
มันจะเป็นต้องซ่อนจะเป็นชิคออกชิคออก
เฮ้ย
พี่จุงเหมือนไม่รู้จักคำว่ากระดุม
โอ้ย
พี่ปอน ว้ายแซนต้า ถ้าจุงไม่รู้จักกระดุม แซนต้า
โอ้โห
พี่ครับแบบหนูดูไม่ทันจริงๆเมื่อกี้
ท่อนไหนคะท่อนที่เขาเริ่มถอดเหรอคะ
ใช่มันจะ
อ๋อเขาไม่ได้ใส่อะไรข้างในอยู่แล้วปะแต่เขาแค่ปลดกระดุมออก
อ๋อ
โอ้โห
พี่อู๋แบบ
ตายละ
โอเค take it off
การเทดออฟมันออกไปแล้วค่ะแม่
อย่าให้การ์ดนี่หายนะ
อ๋อสี่คนนี้หายไปแล้ว
เพราะโดนถอดไง
อืมถอดจากอะไร
ระบบ
อืม
เล่นกับระบบเห็นไหมล่ะอย่าเล่นนะคะระบบสาวาย
อื ม
J
อืม
J ดัง A A บูม S เพิร์ด P ภูวินนะฮะ
นี่รู้สึกว่าชอบแนวนี้นะมันมีความแบบคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะแบบมัน แนวแบบ EDM เล็กๆแล้วก็มีความแบบเทคโนโลยีอ่ะมันดูมีความแบบทันสมัยอะค่ะแม่
เพลงรู้สึกว่าเพลงมันเหมือน ยุคที่เคยฟังมามันแบบ มันใช้คำแบบคำหลอนหูอะพูดไม่ถูกอะมันแบบมันเป็น
เหมือนแผ่นสะดุดอ่ะ
มันเป็นแบบ ยุคเมื่อยุคสมัยนั้นหนึ่งเขาแบบฮิตกำลังฮิตอย่างนี้แล้วก็แบบว่า
อ่า
พอ เอามาทำอย่างนี้ก็น่าจะแบบฮิตเหมือนกันชิคกี้ออฟชิคกี้ออฟชิคกี้ออฟ แอบลองยากนิดนึงแต่ว่าโอเคได้ลองตามได้
แล้วท่าเต้นก็คือดีมีความแบบว่าถ้าเต้นจำได้แล้วสามารถ challenge ได้
หล่อเลยชุดสูทอ่ะ
น่าจะถอดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ก็พร้อมถอดเลยไหมล่ะ
ขอให้น้องซังถอดด้วยได้ไหมลูกนิวกับเตียให้น้องซังถอดด้วย ป้าป๋าผมเป็นผู้ชายครับเพลงนี้กับเพลงอะไรเธอชอบเพลงไหนมากกว่ากัน
ชอบเพลงที่แล้ว
เออ
<laughs> พูดตรงๆก็รู้สึกว่าชอบเพลงที่แล้วมากกว่า
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเขากลับมาเป็นโปรเจกต์เลยนะ
ไม่เอา
โปรเจกต์แจสเปอร์มาเลย
แจสเปอร์นี่แหละ <laughs> สองเพลงมาเป็นแนวเท่ๆเพลงหน้าอาจจะเป็นแบบ
อืม
comeback เพลงน่ารักน่ารักเนาะก็อาจจะมีอะไรอย่างงี้
มันก็มีความแบบจริงๆจริงๆรู้สึกทั้งสองเพลงมีความเป็นแนวเดียวกันนะ
อืมอืม
ไปถึงว่าใครเราว่าตื้อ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 หรืออันนี้ก็ตึกตึกตึกมันมีความแบบ
ฮิปฮอปหน่อย
มันทำอย่างเงี้ยมานะเธอ
เออ คือบอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นแนวแบบ ลายเส้น คนทำเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบ
อืม
แต่ว่ามาในยุคนี้มันก็ถือว่าแบบมันก็ จึ
อืม
งๆแต่ว่าถ้าสำหรับดิฉันเอาความเห็นส่วนตัวฉันชอบแนวที่แล้วมากกว่าเพราะว่า
แล้ว MV นี้เป็นยังไงบ้าง MV นี้
แต่ MV ชอบอันนี้มากกว่าเพราะอันนี้มีเรื่องเล่า
แค่เราก็มีเรื่องเล่าแล้วแม่
อันนี้เล่ามากกว่า
อ๋อ
อันนี้เสื้อผ้าเยอะกว่า3ชุด
อ๋อแบบอ๋อคะแนนมันแค่ชุดเดียวเหรอ
เราไม่ค่อยได้ใส่กันไม่ค่อยเลยนะ <laughs> เอาเจ็บปะอันนี้เขาว่าถอดอ่ะแต่ไม่ค่อยได้ถอดเลยเฮ้ยไม่เอาเพลงมัน
อ๋อเธออยากให้ถอดใช่ป่ะ ก็ถ้าเปิดคลิปมาเธอพูดคำว่ามาดองดูว่าจะถอดไหมแล้วพอมันไม่ถอดเธอก็เลยบอกว่าเธอชอบเพลงที่แล้ว
ก็ ถอดเขาถอดออกเห็นไหมหายไปเลยตอนจบ
อ๋อถอดออกไป
ถอดการ์ด memory card ออก
อ๋อ
หนูดู MV ต้องตีความนะคะ
แต่ MV เขาทำให้เราอยากเห็นว่าน้องๆจะถอดเสื้อ
ไม่ได้ลุ้นอะไรตรงนั้นเลย
นี่ลุ้นเธอไม่ลุ้นเหรอ
ฉันลุ้นว่าเสื้อเขาจะหลุดมากกว่า
อ๋อ
เขาไม่ได้ตั้งใจถอดอยู่แล้ว
แต่ฉันตอนแรกฉันคิดว่าตอนจบเขาจะแบบว่าถอดทั้งหมดเลยอะแต่ไม่ต้องหมายถึงว่าไม่ต้องเห็นนะหมายถึงว่าถอดแบบถอดออกแล้วทิ้งไปให้หมดอะเข้าใจปะ
แต่ฉันรู้สึกว่าทำแบบนี้มันเซ็กซี่กว่า
เออ
รู้สึกว่าแบบแบบแบมอะไรเงี้ยแบบ อุ้ยอุจจาตา <laughs> ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะให้แบบเม้นท์กับข้อนอนด้วยนะคะสนับสนุนพวกเราเพียง35 บาทต่อเดือนฮะก็
สมัครสมาชิกใช่ไหม
สมัครสมาชิกเพื่อแบบเป็นท่อน้ำเลี้ยง
เออ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ